สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาฝนตกพี่น้องมื้อนี้นะครับใส่มาแต่เช้าพุ่นละนะครับพี่น้องนะครับก็เลยออกมาเยี่ยมพื้นที่จังหน่อย นะครับอ่ะอันร่องรอยของ ที่นางเอกเขามาตัดหญ้าไปให้งัวนะเพื่อนว่าเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แต่ว่ามีหลายท่านถามเขามาอยากเห็นหมากลิ้นไหมนะท่านนะ เพกาเตี้ยที่ขวัญใจชาวทุ่งปลูกใส่ขี้ดินดาก ปลูกใส่ขี้ดินก้นบ่อนั่นนะว่าท่านว่า มันไปฮอดใสแล้วเฮ้ยมันมับแล้วเฮ้ยมันสิได้คาบบ่ท่านเอาเลยพาพี่น้องมาอัปเดตเบื้องน้องพี่น้องเนาะนะครับ เอาให้เบื้องต้นแรกนะครับ ต้นนี้ก็คือต้นที่ขวัญใจชาวทุ่งว่ามันเป็นขี้ดินดากยางแรงนะครับ พี่น้อง ได้เอาปูนขาวมาใส่สองหรือสามเที่ยวนี่แหละนะครับ เพื่อปรับสภาพดินเอาพี่น้องเบื้องมาดิ อ่า ออกดอกแล้วพี่น้องนะครับ ออกดอกแล้วเนี่ยนะนะนะ นะครับอ่าออกดอกแล้วสำหรับต้นที่ปลูกใส่ขี้ดินดากโดยตรงนะนะครับนี่ นะครับก็ เริ่มใหญ่แล้วนะเป็น เพกาเตี้ยมังเรียกไม่เตี้ยนะครับ อาจะเตี้ยซะไหนเบิ้งเทียบใส่ความสูงกับคนใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเอาไม้แมนเอาก็ได้เนาะเนี่ยเนี่ยต่ำๆเนี่ย แต่ว่าบกองเอา ขันจ้วงเอาไปสิหักนะครับเนี่ยเริ่มเป็นหมากแล้ว เริ่มดอกแล้วบ่ท่านหมากนะครับ ดอกนะครับตัวนี้ นะครับ เนี่ยปลูกเส้นขีดินดากคู่สานะครับ พี่น้อง ต้นที่สองปลูกใส่คะน้านะครับ พี่น้อง ดินดาคือกันแต่ว่าใต้ลงไปเป็นคะน้าเก่าอ่าเบิ้งบ่นี่ มาอัปเดตให้เบิ้งหลายท่านถามหา เป็นจะได้หมากลิ้นไม่เตี้ยเป็นหมากแล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้จะได้เผากระปนกบแล้วบ่น่านเป็นหมากน้อยๆแล้ว เห็นสามหมากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเพกาเตี้ยนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นหมากลิ้นไม้เตี้ยนะครับ ตัวนี้ดินเป็นดินข้างหน้าเก่านะครับ พี่น้องก็เป็นกรดอาจจะบนรุนแรงทอตัวนั้นเนาะตัวนั้นต้องอาศัยปูนขาวปรับแล้วจะมีปูนขาวครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาเสริมเข้าไปอีก เพื่อบำรุงหมากเขาบ่เนี่ยนะครับพี่น้องนี่นี่ให้พี่น้องมาอัปเดตเบื้องนี่ หมากลิ้นไม้นะครับ บางท่านถามว่ามันมีในโลกอยู่บ่เพกาเตี้ย มันข่อยว่าพันธุ์เพกาเตี้ยปลูกขึ้นมาบ่คือ ยอดมะพร้าวพุ่นว่าซั่นกินก็บ่ได้บ่นี่สูงกาสูงว่าซั่นอันนี้บ่สูงพี่น้องนะครับ อาจเทียบจากพื้นดินขึ้นไปในกนาจะประมาณสองเมตรเศษๆนะครับเนี่ย สองเมตรสามเมตรน่าจะประมาณนี้นะครับก็บ่ถือว่าเกินกำลังที่จะเอามากินได้เนาะ นะเห็นสามหมากแล้วนะครับพี่น้องสามหมากแล้วนี่ นะครับปลูกปีกายนี่พี่น้องครบหนึ่งปีพอดีนะครับ ในสภาพดินที่ค่อนข้างจะบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ปานใด นะครับ บางท่านบอกว่าปลูกเจ็ดเดือนก็เป็นหมากเลยถ้าเป็นดินดีดินอุดมสมบูรณ์ อ่ามีปุ๋ยมีหยังใส่ตามสมควรนี่นะครับของคนใจชาวทุ่งปลูกใส่ขี้ดินดากนะพี่น้องเนาะ สำหรับต้นนี้ มันเป็นคันหน้าเก่าอยู่ข้างล่าง ก็บ่ถึงกับดินเหนียวคักปานใดนะครับ พี่น้องก็เป็นหมากแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับ ดินเหนียวอ้อยต้อยเลยพี่น้องนะครับ ก็กำลังตามมาติดๆเนาะกำลังออกดอกนะครับ พี่น้องนะ อ่ะฝนแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องนะครับ ส่วนนี้ไผ่กิมซุงสองกอเนี่ยกำลังใหญ่พี่น้องนะครับ เอาล่ำเอาหยังสะก้อนเนาะ นะครับ ส่วนข้างหลังสีเขียวนวลนั่นก็คือ หญ้ารูซี่นะครับที่ปลูกให้งัวนั่นละนางเอกเขาเกี่ยวไปรอบนึงแล้วมันกำลังขึ้นไม้นี่นะพี่น้องนะครับ พูนถัดไปก็เห็นต้นกล้วยครับสแลมดำนั่นก็คือ คันนาใหญ่ คันนาทองคำก็เอิ้น <laughs> นะครับกล้วยกำลังงาม อ่ะไอ้สแลมดำมุ่งอย่างนั้นก็คือมุ่งให้หมักทุเรียนพี่น้องนะครับ วังแดดแดดคักแดดเนี่ยนะครับ จนใบใหม่ นะพี่น้องพาพี่น้องย่างเบิ่งเจ้าหน่อยท่ามท่ามกลางสายฝน นะครับพี่น้องท่ามกลางสายฝนอ่ะต้องขออนุญาตเซตหน้ากล้องพี่น้องมั่วแล้วมั่วแล้ว อ่ะย่างเบิ่งเจ้าหน่อยพาพี่น้องมาเบิ่งหมักลิ้มไม้เตี้ยซึ่งแฟนคลับหลายท่านถามหา หม้อผักหวานก็ขึ้นมานะเอาสิได้เอาลงจากมืออยู่มีเวลาสักก่อนพี่น้องนะครับ ตัดลงกับสนุกแตกยอดวันนี้อันนี้เป็นนั่น ผักอีตูแมงลักนะครับพี่น้องปล่อยเพิ่นออกดอกเดี๋ยวจะเอาเม็ด ไว้ถ้าปลูกต่อไปเนาะสำหรับผักอีตูนะครับ นะพระพี่น้องยางอันนี้เป็นข้างมักทั่วผู้นะครับพี่น้องข้างทั่วผู้ซุ่มนี่นะครับมักทั่วผู้ขึ้นมาเนี่ยอันอื่นบ่กล้าขึ้นมักทั่วผู้ขึ้น อ่ะถ้าพี่น้องยางหลอดไปจะเข้า นะครับพี่น้องทั่วผู้กับส้มจันฟันกันขึ้นมาเนี่ยจักอันใดเป็นอันใดเนี่ยส้มจันเนี่ย ดอกเหี่ยวแซ่บๆอยู่นี่นะครับบ่ได้มาเก็บ มือนึงนั่งเอกเก็บไปแกงใส่ปลา ปรากฏว่าบ่ดึงใส่ทั้งในมันออก กินแล้วท้องไหล <laughs> จาก นะครับพี่น้องต้องเอาไว้ไอ้ไอ้นั่นเอียงก็ล่ะ อ่ะเกสรทั้งในมันออกได้พี่น้องบ่เพราะตัวนั้นเป็นยาระบายว่าซะเด้นะครับพี่น้องเอาครับพี่น้องย่างเบิงส้มอ่ะแค่ก็สิได้กินแล้ว อันนี้ข้าเหลืองที่มาจากภาคใต้มาจากประจวบกับกำลังงามพี่น้องนะครับ อ่ะเนี่ยอีกมุมหนึ่งของทุ่งหญ้า นะครับ นางเอกเขาเอาเมื่อวาน นะไปเกี่ยวให้งัวไปเทื่อนึงแล้วเนาะ นะครับ อ่ะพุ่นค่ะมีแตะกอใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เจอปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป ล่ำกากสากเลยนะครับ นี่ นะครับ ลำคา นะครับพี่น้องสลับกับผักขากับต้นกล้วย หมักเผาเนี่ยพอใช่แล้วนะครับ อ่ะน้ำสาขึ้นเต็มอัดยัดเลยบัดนี้ ผักขาบดท่านได้ตัดแต่งพี่น้องคนน่ะเป็นพุ่มบางใหญ่นึง นะครับอ้าวกล้วยนี่ใบใหม่ว่าหัน นะครับพุ่นน่ะ น้ำสาหลังบ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ป่ามันหนีไปแล้วบ่เนาะนะครับ อ่ะพาพี่น้องเอ่อน้องย่าง เลาะจังหน่อยนะครับฝนตกขึ้นย่ำฝนพี่น้อง <laughs> ขันบ่ฝนก็บ่มีเวลานะครับ เออกล้วย ตกเครือใส่หนาฝนก็หมากตรงหมาก เต็มดีอยู่นะครับถ้าไปออกเครือใส่แรงนี่ เหี่ยวแซ่บๆแล้วกล้วยก็กล้วยเลย <laughs> นะครับอ่ะโอ้น้ำไหลพี่น้องน้ำขึ้น นะครับน้ำขึ้นน้ำขึ้นอ่ะพุ่นละทั้งพุ่นละ นะครับอีกมุมหนึ่งของ โคกหนองนาเนาะอยู่ตามขอบสาเกษตรขอบสาบ่นี่ เปลี่ยนเป็นเกษตรริมสระว่าซั่น เกษตรริมบ่อคือเอิ้น <laughs> พุ่นป้าพักขาพี่น้องสลับกับมะพร้าวน้ำหอมกับตะไคร่ น้ำเต็มเลย นะครับมาทั้งพี่กับขั้นหน้าใหญ่ขั้นแดน ต่ำขั้นแดนขึ้นดีๆเลยปลูกกล้วยใส่บ่นี่พี่น้องเห็นบ่พุ่น นะครับ หญ้าลู่ซี่ว่าซั่น แต่ก็จังอยู่ไสดอกสู่หญ้าธรรมชาติบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืมนะ คันหน้าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะกล้วยกำลังงามเลย นะครับปีสีมาเขาก็ขยับขยายโอเยกเลยได้ พันกล้วยได้แนวกล้วยแล้วบัดนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ ทำกลางสายฝนนี่แหละว่ากันว่าใส่สายฝนหลดนะครับ มาอัปเดตหมากลิ้นไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะหลายคนถามหาเป็นจะได้นอเพกาว่าซั่นว่า ปลูกใส่ขี้ดินดากเป็นจะได้กินบ่เอากับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเนาะ นะครับแล้วก็เลยล่ามมาหาคันหน้าใหญ่นํ นะครับพี่น้องนะครับส่วนโค้งน้องหน้าบ่าวสอนเดี๋ยวเที่ยวต่อไปจะไปเบิ่งอีกนะครับ ปลาเข็งเอ่อซุ่มฟ้อนเพิ่นใหญ่แล้วว่าซั่นเด้อตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ว่าซั่นว่า นะครับ อ่ะอันนี้ก็ส่วนคนใจสะทุงเนาะจากหน้าโคกหน้าแหง นะครับตกหน้าแรกมาปั่นทงกุลา ก็พยายามปรับฟื้นมาให้เปลี่ยนเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งอาหารเนาะพี่น้องเนาะ สร้างแหล่งอาหารว่าซั่นเด้อ นะครับพี่น้องเพื่อให้มีอยู่มีกิน ออกมาอยู่หน้า ขันบ่ปลูกบ่ฝังบ่ปลูกบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าในธรรมชาติมันบ่มีเลยบ่เนี่ย แต่เกาหาไต่กบไต่เขียดเลาะเถียงกับปนแรงปนง่ายก็แล้วซุมือนี่เอ้ยเอิ้นสร้างพระทั้งแล้วเนาะ นะครับต้องปลูกเองเลี้ยงเองกินเอง นะครับพี่น้องนะครับอ้าวฝนตกพี่น้องนะครับ เอาบรรยากาศ กลางสายฝนนี่แหละปันพี่ปันน้องเบิ้งนะครับ มามาอัปเดตหมากลิ้มใหม่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ้ง ว่ามันงามหอดใสเพราะว่าหลายท่านถามหา เป็นไงบ้างเพกาเตี้ยติดฝักหรือยังว่าซั่นว่า ก็มาให้เบิ้งเนาะนะครับต้นหนึ่ง นะครับกำลังออกดอกอีกต้นหนึ่งติดฝักแล้วสามฝักนะครับ สาระละมุดนะครับนางเอกเก็บไปปั่นกินอยู่เรื่อย นะครับก็ทยอยสุกไปเนาะมันสุกบ่พร้อมกัน สาระนี่เป็นข้างหมักทั่วผู้ป่ะนี่กลายเป็นข้างหมักทั่วผู้แล้วเรียบร้อย นะครับเก็บกินได้เลยผลพักขา มีแต่ยอดงามๆแต่ว่าสูงพอเดี๋ยวจะตัดลงอยู่พี่น้อง จะหาโอกาสตัดลงอยู่นะครับสำหรับ ผักขะหรือชะอมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้ก็มักบวบ ฟังนี่ก็มักบวบ แกงปูแกงปลาเก็บแกงใส่เป็ดใส่ไก่ นะครับ อ่ะวนเวียนมาหางริมไม้อีกทีหนึ่ง <laughs> นี่ละมะลิ้มไม้ เพกาคือเนาะพี่น้องเนาะเป็นเครื่องผักเป็นเครื่องสมุนไพรนะครับ กินแล้วเฮ็ดให้ร่างกาย มีพลังมีกำลังงานคือกินแล้วมันห้อนมันเผ็ดพี่น้องนะครับ กินกับปนกับแจ่วเนี่ยจะไปใส่บักพริกหลายเด้อปนกับมัน ลาบปนเนี่ย ทั้งลาบทั้งปนจะไปใส่พริกหลายถ้าจะกินกับบักลิ้มไม้มันสิเผ็ดตืมกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมีสาระอีกอย่างดีๆจะมาฝากพี่ฝากน้องอีกทีนึงคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์สวัสดีครับผมมีมือสวัสดีพี่น้องเด้อค่ากันหอมฝนแห้ง อ่ะท่านี้ก็น้ำเต็มเพราะทั้งนี้นะครับ น้ำขึ้นเลย คน อ่ะเอามาจบกันอยู่หมองนี้ซะเป็นยังไง โอ้ไก่ลงสระ โอ้น้ำเต็มเลยพี่น้อง